ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันก็จะนำความรู้เกี่ยวกับปรัชญามาฝากนะคะ ค่ะปรัชญาที่ดิฉันจะนำมาฝากวันนี้นะคะ คือปรัชญาปฏิรูปนิยมค่ะ ค่ะสำหรับปรัชญาปฏิรูปนิยมนะคะ Reconstructionism ค่ะ ค่ะสำหรับปรัชญานี้นะคะ มีนักปรัชญาที่มีชื่อว่าเทอดอร์ เบนเดลค่ะ ค่ะสำหรับปรัชญานี้พัฒนาตามแนวคิดของปรัชญาวิพัฒนาการนิยมนะคะ Progressivism ค่ะ ค่ะ ไม่เพียงแค่นั้นยังนำแนวคิดปรัชญา ปฏิรูปนิยมมาด้วยนะคะ นำมาผสมผสานเข้าด้วยกันนะคะ ค่ะ เรามาดูว่าแนวคิด หรือจุดมุ่งหมายของปรัชญาปฏิรูปนิยมเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ค่ะสำหรับปรัชญาปฏิรูปนิยมนะคะ ก็จะเสนอความมุ่งหมาย ในทางการศึกษาค่ะ หรือความจริงใดก็ตามนะคะ ที่ จะต้องผ่านการทดลองหรือการปฏิบัติโดยตัวผู้เรียนค่ะ ค่ะ เมื่อผู้เรียนเห็นถึงคุณค่าของ สิ่งนั้นแล้วก็ เห็นถึงคุณค่าของสิ่งนั้นก็คือจุดมุ่งหมาย ความเข้าใจความรู้นะคะ ค่ะสิ่งเหล่านั้นมีประโยชน์ไม่จำเป็นต้องว่าพิสูจน์ด้วยตนเอง อาจจะพิสูจน์ด้วยบุคคลอื่นก็ได้นะคะ ค่ะสิ่งเหล่านี้ก็นับว่ามีคุณค่าค่ะ ค่ะปรัชญาปฏิรูปนิยมนี้นะคะ ก็จะ เน้นผู้เรียนเป็นหลักนะคะ แล้วก็ เป็นผู้เรียนก็สามารถเป็นตัวกำหนดและเป็นรากฐานในการกำหนดจุดมุ่งหมายการเรียนการสอนทางการศึกษาได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ ความรู้ที่ดิฉันนำมาฝากก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ